สวัสดีค่ะ วันนี้เนาะเราก็ช่วยกันเก็บขยะนะคะ ช่วยกันกินช่วยกันทิ้งแล้วก็ต้องช่วยกันเก็บนะจ๊ะ
เป็นที่โลกรถวันนี้เราจะมีสมองอ่ะ อันนี้เขาจะเอาขวด คลิปนี้ขออนุญาตลงก่อนนะคะ เดี๋ยวขึ้นใหม่ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก็บขยะกันต่อเลยนะคะ
แยกขยะ ไม่แยกแล้วเนาะเขามีให้ไปขายเนาะ
นี่น้องเขาจะเอา
เออเหรอ
น้องเขาจะเอาให้น้อง
เขาจะได้ จะเฮิร์เจอของมันเทินเทินเทินขายได้ สี่สิบบาท
แล้วเราก็ยกขึ้นรถ
โคตรนั่น
โอ้โคตรแยกอยู่บ่เอาหน่อย
มีบักเหงาได้
หลายเด้อไอ้พวก
จะเฮิร์จ้าโคตรของมันเทินเทินเทินก็ได้สี่สิบบาท
เออค่าเก็บ
โคตรพลาสติกนี่แล้ว
ค่าเก็บเขา
มาเล่เลยเหรอได้สี่บาท
ก็เลยมีเอาก็เลยมีเก็บ
ขายได้ห้าสิบ
แมน
เออ
เอาไปนะ เอาไป เพื่อน
ได้แยกมาแล้ว
จ้า มันท้ายดิ
โอ้น้องเมย์ทำอะไรกันอยู่
เดี๋ยวเก็บนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวใส่
เอาเอาเอาที่แคบเนาะ
ครับมีกล้องถ่ายตรงนั้นนะครับ
ก็มีถุงมือบอก
ท้ายรถค่ะท้ายรถ
คือเราคัดแยกกันนะ แก้วใส่แก้ว
เราก็ต้องช่วยกันนะคะเพราะว่า เรากินเราทิ้งเราก็
เราต้องสร้างอ่ะ
ทำอะไรโอ้โหเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนี่
บอกว่าห้ามถ่ายเมื่อกี้
ห้ามถ่ายห้ามถ่าย เอาเกิดอะไรขึ้น
หยุดแทบไม่ทันเลยพ่อมาต่อย
บ้านเกิดอะไรขึ้นนี่
อ๋อกำลังจะขนขยะไปทิ้งครับ
ไปฟังเสียงค่ะไม่รู้ใครทัก
เอาไปเอาไปทิ้งไหนครับนี่
อ่านี่ตรงนี้ครับ
โอ้ ว่าพากัน รุมอะไรเนาะ
ไม่ผมจะยกของขึ้นรถครับ
ยับยับไปอีก ยับ
ไม่ต้องรีบเปลือง
ยับยับไปอีกอีหัวสูงนั่นเด้อมันเลิกเลิกกว่าแต่นี้เด้อ หัวสูงนี้แล้วก็ยับไปอีกน้อย มันเลยเห็นหัวสูง
เท้าเหยียบเลยน้อย
คือยังไง
เราต้องยัดยัด
รู้จักไหมโฮโซ
เพราะเราต้องประหยัด เดี๋ยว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 
คุณคุณย่าครับอะไรโฮโซครับ
เหยียบข้างในเลยค่ะ
โอ้ลึกเนาะ
ก็เลยบอกให้มาเป็นเจ้าหัว
อืมไปอีกเยอะโอ้ยขาว
อ๋อ
ระวังขวดแตกนะพี่ดา
ไม่มี
ทิ้งเลยเนาะ
ไม่ครับ
นี่ไงนี่
รู้จักไหมโฮโซ
อันนี้เอาไหมพี่ดาเอาไหม
ขวดระวังขวดบาดมือเด้อ
นี่เด้นะขวดแตก
ไม่รู้ ย่าย่าที่รู้จักไหมโฮโซครับ
เข้าใจ นู่นฮะเจอยี่คาโฮโซ
โฮโซคือหลุมลึกๆนะ
เป็นหลุมลึก
เรายูทูบเบอร์ของเราครับนำขยะเอ่อเต็มรถของลุงนะครับนอกจากเอาไปทิ้งนะครับท่านเนาะ ก็
พวกนี้ค่ะ
พัฒนาตอน
เต็มไหม
ตอนนี้นะครับนอกยูทูบเบอร์ของเราก็
ให้มันเต็มก่อนจะได้ถุง
เต็มก้อนสีได้ถุง
อ๋อ
เสียดายถุง
ถุงละห้าบาทเด้
เสียดายถุง
ใส่งั้นจะยัดทำไมเมื่อกี้
ขยะเราไม่ไม่ได้แยกเนาะก็ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเนาะ
เอาไปดิ อ้าวเจอ
ฝึกฝนเนาะฝึกฝน
ไม่แยกอันนี้เหรอ
ต้องต้องพัฒนานะครับพัฒนา
ไม่แยกน้ำ
อ้าวอันนี้เขาเอาให้นี่
เต็มแล้วบ้างเต็ม
แยกนะครับแยกขยะนะครับ
นี่ของเธอนี่
โอ้โอ้
อ้าว
อะไรอ่ะ
เด็กอันนี้ก็ได้เนาะโอ้
นี่ตกลงไม่เอาแล้วเหรอ
บ่จักหลีคนได้เลยนี่
ฮะพี่ออสตกลงเธอจะเอาไหม
เอาให้บอก
มันไปทิ้งอยู่แล้วเธอไปทิ้ง
เราจะเอาไปทิ้งนะครับวันนี้นะครับ
เลยอัน
อะไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมถ่ายอยู่ครับ
ยาง โคตรนะคะซื้ออยู่ห้าเป็นพลาสติกนะเขาว่าไม่ซื้อ
ช่วยกันคนละไม้ละมือครับ
เขา เขามีนะครับตัวนี้เก่าก่อน
เราอยู่ด้วยกันเราต้องช่วยกันทำความสะอาดครับ
เฮ้ยเล็กกันนี่เนาะประโยชน์แท้
ระวังขวดเด้อขวดแตก
พ้นแล้วพ้นแล้ว
เอาหนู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 
ไม่ลืมลืมว่าเขามีเหล็ก
พี่น้อยพี่น้อยครับ รู้จักหัวโศกไหมครับ รู้จักหัวโศกไหม
เอาผู้ใดอันนี้
อันนี้เอาบอก
หัวโศก
เสร็จแล้วแหละ
เราถามยากที่ยากที่รู้จักหัวโศก
โอ้ยนี่ขัดขวางการปฏิบัติงานนะเนี่ย
เอ้ยขัดขวาง
อ่า
หมุนขามาหมุนขามาสิได้ล็อกกรงไว้
เออ
เอ้ยอันนี้ รับรับคนได้แล้วเนี่ย
เราทำไมจ่อย นี่นะครับ ยอดมากเลยนะครับแค่น้อยนะครับ ก็ยังสิละสิได้ขังใส่กรงไว้
อ้าวใครใครโดนอีก
อีกแล้วเมื่อยอีกแล้ว
เอาหัวโปกหัวโปกอยู่นี่แล้ว
นี่นะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันกินช่วยกันทิ้งแล้วก็ต้องช่วยกันเก็บ
รู้จักหัวโศกไหม ระวังระวัง
เดี๋ยวเราก็จะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปทิ้งกันนะคะ ที่นี่ไม่มีรถเทศบาลนะคะ ไม่มีรถเทศบาลมาเก็บ
อ๋อแม่ขอบอกดีกว่าครับ เดี๋ยวจะดราม่าให้ มาบอกให้เราใส่ดราม่า
เอาไปทิ้งนะบอไปทิ้งที่ ของย่าไม่ต้องเอาไปทิ้งน้องอื่นเด้อ
เรามีบ่อขยะเรา
ไม่คนดูนะแม่เขาก็
จ้าย่าจะถมอยู่
ไม่เป็น นะคะ เรามีบ่อขยะอยู่
มันมีหลุมมันมีหลุม
คนดูเขาก็จะพูดไง
ย่ามีหลุม
แม่น
อ้าวโทรศัพท์หล่น
ไม่ต้องบอกเขาหรอก
รู้รู้ฝั่งโทรศัพท์ เออจะได้ไม่ต้องเข้าไปข้างใน
เราช่วยกันนะครับเนาะ คนละไม้ละมือนะครับแป๊บเดียวเสร็จนะครับ
มันมีราคารีไซเคิล
เก็บแล้วเขาตามความรวดเร็ว
ยูทูบเบอร์ก็มาช่วยกันนะ
แป๊บเดียวหมดนะจ๊ะ แป๊บเดียวเต็ม
ทิ้ง ถึงว่าเราจะทิ้งหรือไม่ทิ้งเราก็มาช่วยกันได้เนาะ
<laughs> นะคะ ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
มาร่วมด้วยช่วยกัน
เดี๋ยวได้
สวัสดีค่ะ